ถึงแม้จะนั่งแท่นสาวโสดไปหมาดๆแต่กำลังใจแน่นสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณี และแน่นอนว่าแฟนคลับคือกำลังใจสำคัญของสาวเบลล่า ล่าสุดแฟนๆได้จัดเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าให้กับสาวเบลล่า ซึ่งมีวันคล้ายวันเกิดในวันที่ 24 ธันวาคมนี้ แต่เจอของขวัญใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาให้ เจ้าตัวถึงกับบอกว่าพูดไม่ออกกันเลยทีเดียว โดยสาวเบลล่าได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความลงใน IG ว่า เบลพูดไม่ออกเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าที่เซอร์ไพรส์มาก มาเป็นกันคอนเทนเนอร์ ขนมาบนรถ 6 ล้อ เอาซี่เต้าบ้าของเบลล่าเขาไม่ธรรมดาจริงๆ ประทับใจทุก detail เพราะเห็นเลยว่าทุกคนต้องเตรียมตัวกันนานมาก และมีการตรวจ ATK กันก่อนด้วย เบลล่าบูมน่ารักมาก เค้กมีชื่อบ้านแฟนคลับทุกบ้าน เทียนสุดปัง ของขวัญก็จริงทุกกล่อง นอกนั้นยังมีเซอร์ไพรส์ของขวัญในของขวัญในของขวัญอีกที ขอบคุณที่ให้ใจเบลมาขนาดนี้นะคะ เบลรักทุกคนมาก ประทับใจมาก ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผู้หญิงตัวเล็กคนนี้เสมอนะคะ เบลมีความสุขเท่าโลกเลย #HappyBellaDay 2021 วันเกิดปีนี้ happy ล่วงหน้าไปเลยจ้า เตรียมตัวเข้าสู่วัย 32 อย่างสดใส
ขอเชิญเบลล่าร่วมอธิษฐานขนมชั้น และมอบให้แฟนคลับทุกคนกลับไปรับประทาน ถือเป็นการอนุโมทนาบุญที่พวกท่านทำมาตลอดทั้งปี เพื่อให้แฟนคลับรับบุญกุศลนี้เพื่อความเจริญรุ่งเรือง รักคุณหลงคุณรักคุณ
แค่นี้ก็ไปไหนไม่รอดแล้ว